สวัสดีครับ วันนี้ปอนก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวสมาคม อ่าฮากาแห่งประเทศไทยนะครับ ที่อยู่ถนนช้างคลานจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นศาลเจ้าจีนนะครับ ของสมาคมที่อยู่ด้านหน้า ทุกคนก็สามารถไปกราบไหว้ได้นะครับ ข้างในก็จะมีองค์ เอ่อ แป๊บหนึ่งลืม ก็จะมีเทพเจ้ากวนอูนะครับ เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ แล้วก็มีนี่ไงพระพระเจ้ากวนอูนะครับ แล้วก็องค์ เอ่อพระเจ้าแห่งความโชคลาภอีกองค์หนึ่งนะครับ นะมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ มีสามองค์ประทับอยู่ในตำหนักนี้นะครับ เพื่อนๆทุกคนก็สามารถมากราบไหว้สักการะบูชาและแต่ความเชื่อนะครับ ปอนก็เสี่ยงเซียมซีได้เบอร์สิบด้วย อือฮึก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศข้างใน ให้ดูกันแต่ละจุดจุดมุม อ่าถ่ายได้ตาม ความประสงค์ที่ต้องการถ่ายนะครับ ปอนก็ถ่ายตามมุมเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ มันเป็น เอ่อเหมือนศาลเจ้าจีนเล็กๆอะครับ ไม่ค่อยจะใหญ่มากนะครับ แต่ทุกคนก็สามารถมาไหว้ได้เนาะ สวยๆนะครับ ปอนก็เก็บนั่นเก็บนี่มาให้ดู แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ อืม ถ้าไงก็ใครผ่านไปผ่านมาก็ มาแวะได้นะครับ ใกล้ๆกับโรงแรมรติลานาเชียงใหม่ถนนช้างคลานนะครับ เดี๋ยวปอนจะพาไปเที่ยวที่อื่นๆต่อแล้วกันเนาะว่าจะได้ไปเที่ยวที่ไหนต่อ วันนี้ก็เข้าศาลเจ้าจีนมา เอ่อเสริมบุญบารมีเสริมองค์สักนิดนึง เก็บภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ปอนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ